วันนี้ผมก็เดินทางไปที่ทะเลสาบน้ำแข็งที่ประเทศ Finland นะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศของพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งของทะเลนะครับ ก็ยังไงก็ไปชมกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง
นะครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างกัน อ่ะ
ไปเรือทางนี้
เดี๋ยวเชิญหน่อย นะ
คอม
จะลงไปตรงนี้นะครับ ตรงพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งนี่นะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปกันนะ เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนลงไปดู
เขาก็ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
นี่คือน้ำทะเลนะครับ
ทะเล
<laughs> นี่คือน้ำทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งนะ ซึ่ง
ทะเล ช่วงนี้มันเป็นทะเลนั่นแหละแต่ว่าเขาต่อกับน้ำแข็งน้ำจืดกับน้ำแข็ง
ใช่ไหม คือเขาเรียกว่าทะเลสาบถูกไหม
กลายเป็นแอ่งหนึ่งที่เขามันเป็นขั้นระหว่างน้ำทะเลกับน้ำแข็งมันจะมีประตูน้ำอยู่ฝั่งนึงครับ
จะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ใช่
ประตูน้ำเหรอ
ใช่ เขาทำประตูน้ำไว้ คือป้องกันไม่ให้น้ำเค็มเข้ามาเยอะ
ใช่ไหม ซึ่งนี่คือ รอยเท้า น่าเป็นรอยเท้าของ คนที่เขามาหาปลานะครับ
ครับแต่ว่าก็ยังเหมือนกับยังเป็นน้ำ
ซึ่งโอ้โหน้ำแต่ว่าน้ำมันยัง
อ้าว
มีน้ำอยู่เลยอ่ะ
ล่ะก็เรือมา มันดีอยู่เหรอ เฮ้ยยังเป็นน้ำแล้วเนี่ย ไม่ทะลุลงไปเลย
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่ว่าคนเขาอยู่ได้ยังไงอะ
ซึ่งมันน่ากลัวแล้วก็อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ตอนนี้
การพื้นที่ที่ยังมีโอ้ย
เนี่ยยังเป็นน้ำอยู่เลยเนี่ยโอ้ ใช่เหรอ
Aqua aqua aqua.
ใช่เหรอ
นี่อาจจะ ร่วงลงไปในน้ำได้นะ
Ya kena.
ซึ่ง เราก็ต้องระวังมันหนากี่เซนกันล่ะเนี่ย
เด็กไม่ได้นี่อะไรเนี่ย
เขาเดินกันได้ เขาเดินกันได้แต่เรา
เนี่ยคุณ
กลัวความเสี่ยงเหมือนกันครับ
อะไรเนี่ย
ใช่มันเป็นความเสี่ยงเลยนะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยนี่มันเป็นน้ำเลยเนี่ย
ว่าเป็นน้ำ
ไหนลองจิ้มดูสิ ไหนลองจิ้มดูได้ไหม คิดว่าลึกแค่ไหน
แต่มันก็แข็งอยู่นะ
มันมีรสชาติ
แต่มันแข็ง แต่โอ้โหอันตรายนะ ในพื้นที่แบบนี้เนี่ย
ไอ้ปืนอยากกระทืบมันดิทะลุลงไปทำไงเนี่ย
ในพื้นที่แบบนี้เราไม่ควรที่จะแบบ เข้าไปแต่เขาก็เดินกันนะ
เดี๋ยวจะเดินไปดู
เดินไปดูไม่รู้เดินได้ไหม เดินได้
ก็มาเดินได้ก็
เขาเดินได้เราก็เดินนะ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ถ้าพื้นที่ มันเป็นรอยแบบนี้เนี่ย ที่มันยังไม่หนาแบบนี้เนี่ย
แต่ว่าเขายังไม่อนุญาตนะทางการยังไม่อนุญาตให้คนลง
มันก็จะเสี่ยงครับ แต่ว่าคนเขาตกปลาเขาคงจะลองเดินกันดูแล้วแหละว่าไปได้นะครับซึ่งยาวไปนู
ก็อยู่ของเขาได้เดี๋ยวเราก็เดินอยู่
่นเลย นะ
ตรงไหนวะ เวลาไอเดี๋ยวนาฬิกา
พิมพ์ในนั้น
วันที่
อุณหภูมิ พิมพ์ว่าอุณหภูมิ กดว่าอุณหภูมิ-8กล้องอยู่นะ
องศา เจอไหม
เห็นแล้วแหละเห็นที่กล้องก็เจอ
เอ้ย หัน ไปมองดิ
ลงมาอีกเห็น
โอเคตรงนี้8
อยู่
องศา เนี่ยครับดูสภาพคนทำวิดีโอครับทำคอนเทนต์ ดูสิครับหนาวขนาดไหนมือเย็นถึงขนาด มือจะไม่ให้ตามทำตามคำสั่งอะเนี่ย
ซึ่งยังไงเดี๋ยวจะพาเดินไปนี่คือร่องอะไรอ่ะ นี่คือร่องของ
รถสกีน้ำแข็ง
อันนี้คือรถสกีน้ำแข็งที่มันทำให้เป็นร่องอย่างเงี้ยนะ
ใช่ บิดเร็วๆ
นี่ถ้าเขาเล่นกันธรรมชาติมากนะครับ นี่คือพื้นที่ที่เขาเอา รถน้ำแข็งนะครับวิ่งกวาดกวาด
อันนี้น้ำไม่ลึกมากที่เนี่ย ประมาณ2 เมตร 3 เมตร
ใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็เขากวาดทิ้งไปแล้ว แล้วเขาก็มาวอร์มทีมกันเพื่อจะเล่นฮอกกี้ ที่จริงอยากจะเอาพาดบนขึ้นฮะถ้าเกิดเราคุยกับเขารู้เรื่องมากกว่านี้ <laughs> ถ้าคุยรู้เรื่องเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าคุณมาแอบถ่ายได้ซึ่งมันเป็นลิขสิทธิ์อย่างมากนะครับ นี่ครับร่องที่เขาถ่ายทิ้งไว้นะฮะ เขาจะเป็นแบบปัดกันอย่างนี้เลยนะ
ว่ายน้ำ
เขาลงไปว่ายน้ำ
ที่นี่คือเปียยะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ my god นี่คือเขาลงเจาะรูนะครับ
วันนี้ อุ้ยอุ้ยมา โอ้โห
โอ้โห
โอเค
มันลึกกี่เมตรนะครับ
Kuinka monta metriä sinne?
นี่ครับ นี่ครับซึ่งเขาเจาะรูลงไปในน้ำ
Kuinka Puoli
ใน
varmaan
นี่แล้วก็ลงไป
metriä.
อ๋อ
Sinne metriä.
อ๋อเขาเจาะลงไปนะครับ
Apuransia. Mikä?
Tuiauto.
เจาะลึกอยู่นะ
Mutta lähellä tuiautoa täällä päivä.
เป็นซาวน่านะครับ ซึ่งขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เป็นซาวน่าซาวน่าอยู่ตรงนู้นผมซูมไป นะฮะนั่นคือห้องซาวน่านะครับที่เขาจะมี ควันอยู่ข้างบนแล้วก็ก่อกองไฟแล้วก็ พอลงจากน้ำแข็งนะครับ ที่ตรงนี้นะที่เขาเจาะอยู่นะครับ ซึ่งเขาเจาะอยู่จากนั้นเขาก็จะขึ้นไปวิ่งขึ้นไปตรงนู้นเลยนะครับ ซึ่งเย็นมาก-8แล้วก็ขึ้นไปตรงนู้นเลย เอานะครับ ก็วันนี้ <laughs> ไม่ได้ปลานะฮะแต่ก็
แต่ได้ไม่ตกปลาแต่มาดู
แต่ได้ มาดูเขาตกปลาแต่ก็ไม่ได้ดูก็วันนี้ก็ ได้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่ง เราก็ได้หลายอย่างนะฮะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆของช่องของเราลงไปอีกนะ
ใช่
ซึ่งก็
มีให้ดูเรื่อย
อยากจะมาตกปลาให้ดูกัน EP ต่อไป
ๆน่ากลัวอยู่
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ